ตั๊ก มยุราแฉดารารุ่นน้องยืมเงินคนทั่ววงการเฉลยอีกใช่ปูมัณฑนาไหมชาวเน็ตแห่คอมเมนต์เพียบกลายเป็นประเด็นที่น่าติดตามเมื่อตั๊ก มยุรานักแสดงและพิธีกรหญิงรุ่นใหญ่ได้ออกมาเปิดใจในรายการแฉโดยเผยว่าเคยโดนรุ่นน้องในวงการคนหนึ่งยืมเงินพอให้ไปแล้วผิดคำพูดไม่ยอมคืนทวงแล้วทวงอีกก็ไม่ได้คืนก่อนจะรู้ว่าไปยืมอีกหลายคนก็โดนกันทั่ววงการรวมๆแล้วคิดว่ามีถึง ยี่สิบ ล้านโดยดาราคนนี้จะอ้างลูกเสมอเมื่อโทรมายืมเงินโดยคนนี้ดูน่าเชื่อถือและดูเหมือนเดือดร้อนจริงๆแต่พอครบวันกำหนดคืนก็ไม่ยอมคืนผัดวันไปเรื่อยๆก่อนจะมารู้ทีหลังว่าคนนี้เที่ยวไปยืมเงินคนอื่นอีกยืมไปทั่ววงการรวมๆแล้วน่าจะมี ยี่สิบ ล้านซึ่งหนึ่งในคนที่ชาวเน็ตได้พุ่งเป้าไปหาก็คือนักแสดงสาวปูมัณฑนาจนเกิดเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์ตามมาอย่างมากมายโดยล่าสุดด้านตั๊ก มยุราได้โพสต์ข้อความผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัวเพื่อยืนยันว่าไม่เกี่ยวข้องกับปูมัณฑนาโดยได้ระบุว่าจากที่พี่ตั๊กออกรายการแฉเมื่อคืนและพูดว่ามีอีกคนที่ยืมทั่ววงการและพี่ตั๊กก็โดนด้วยมีคนคิดว่าเป็นคุณปูมัณฑนาขอแจ้งว่าไม่ใช่ค่ะเป็นใครไปเดากันเองค่ะจากนั้นตั๊ก มยุราได้เขียนแคปชั่นเสริมอีกว่าลองเดากันอีกทีไม่ยากหรอกงานนี้ทำเอาต่อมเผือกกระตุกหลายคนพากันอยากรู้ว่าดาราเจ้าแม่ขอยืมเงินคนนี้จะเป็นใครคงต้องรอติดตามกันต่อไปค่ะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะขอบคุณค่ะ